น้ำมนต์21เขา15
เมื่อกี่ปีที่แล้ว30กว่า
เออ
แล้วไปทำอะไรเด็ก
ก็มันอยากโลด เออแล้วกูเนียนกูเหมือนกันเลย ก็สวยนะ
มึงรอดตัวไปนะ วันนี้ไม่ใช่คิวของมึงจำไว้
อะไร
กูเกลียดมึงไงทำไม
โอ้ยควาย
เห็นไหมเนี่ยแล้วคนดูชอบมาด่ากูอย่างเดียวว่ากูชอบไปแกล้งมันแล้วดูคำพูดคำจามด้วย
ไอ้ กูก็อยู่ของกูดีๆว่ากูอะไร นะดูดิแล้วนี่จะใช้แต่ อย่าไปทำเขาไอ้หนุ่ม
วันนี้ไม่ใช่เวรมึงไอ้ วันนี้คือเวรตะมวน
ลุงม่วน
กูไปถามเดินลงไปถามว่าตะมวนทำอะไรกูทำอะไรก็ได้กูโตแล้ว
เอ้าพูดงั้นจริงอ่ะ
พูดกับกูอย่างนี้แล้วกูบอกว่าเดี๋ยวเห็นดีกัน แล้วกูทำอย่างนี้ไป แล้วก็ทำอย่างนี้กับกู อย่างเงี้ยแล้วกูบอกโห ฟันยางหมดจริงๆใช่ไหมพูดไปอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกแล้วกูบอกว่าเออเดี๋ยวกูเอาพวกกูเอ้ยเดี๋ยวกูไม่ได้พูดกูหรอกเดี๋ยวไปเอาพวกก่อนมึงไปตามมาเลยบางอย่างงี้กูก็เลยว่ามาให้พวกมึงเนี่ยช่วยหน่อยเรื่องนี้กูไม่จับ มึงกับกูเดี๋ยวได้รู้กัน มาพากูไปเคลียร์กับคนนู้นก่อน ตะมวน
เฮ้ยเนี่ย
แถวนี้
ฟังนี่ฟัง
อยู่ไหน ทำอะไรลงไปรู้ตัวไหมเนี่ย
เห็นไหมเนี่ยชะอมกูสวย
แล้วเมื่อกี้ด่าอะไรผม
ด่าที่แล้วมาถามทำไม
อ้าวผมก็ถามว่าตะมวนทำอะไร
ใครทำอะไรก็ได้ตัว
น่ะแล้วจะไปพูดอย่างนั้นแล้วคือจะเอายังไงกับพวกผม
จะเอาไงก็ได้ตัวเอาลองว่ามาเป็นวิญญาณเลย
นักเลงด้วย
เราจะไม่ใช่แก๊งกันแล้วใช่ไหม
ใช่
อ้าวแล้วจะเอายังไงแสดงว่าตอนนี้ก็ไม่ใช่แก๊งกันแล้วอ่ะ
ก็ลุกมาเลยดีกว่า
ฮะ แล้วจะเอาไงกับพวกผม เอาไง
ทุบดิทุบดิทุบหลังเลย
ผมฟาดจริงๆนะ
มา
เฮ้ย
อย่านะอย่านะ ผมฟาดจริงๆนะ
หน้านี่ล่ะ อันนี้ทั้งทุบแล้วก็ขุดฝังอีก
ให้ทูอินวัน
จะเอายังไงกับพวกผม
จะเอากันไงก็ว่ามา
ไอ้เคลียร์ที่ไว้อย่างเงี้ย
ก็เนี่ยเลือกเอาเลยเนี่ยจะวัดกับเวทไหนเนี่ย
ตะมวนเลือกเลยว่าตะมวนจะตัวใคร
เพราะเดี๋ยวนี้
ตัวใครหรอก
ตะมวนแบบว่า
หรือว่าจะลุม 4-1
แล้วรู้มาอะไรต้อง41กูจะมาแย่ว่ะเฮ้ย นะ แล้วกูจะช่วยได้ไหมกูล่มกูหมดแบบนี้
ก็ 4-1เนี่ย ผมลุมเลยอ่ะเพราะว่าตะมวนมาด่าผมเดินมาถามเลยว่าตะมวนทำอะไรตะมวนบอกทำอะไรก็เลยกูโตแล้ว
พูดได้อะมีสิทธิ์พูดอ่ะ
อ้าว
อ้าว
งั้นก็ 4-1 จบ
เออ41กูก็มีอันนี้อันเดียว
เฮ้ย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 
เฮ้ยจะอม
ห่วงเลยจะอม
ห่วงจริงๆนะชะอมโหตีทิ้งก็ดี
อย่า
ไหนมีอะไรที่เป็นของตะมวนอีกบ้างเนี่ยตรงนี้ที่ทำมาทั้งหมด
หมดเลยของกูหมดเลยนี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้กูเอารถไถมาลง
โอ้ยมึงจะทำลายจิตใจกูขนาดนั้นเชียวเห
ทำไอ้นี่หมด
โอ้โห
รอ
อะไร
ไม่พูดเล่นตะมวนไม่ทำแล้วไม่ทำแล้ว
โอ้นี่เราเล่นกัน
ฮะ
ที่ถูกค่อยก็ได้
อะไรนะ
นี่ลูกตำลึงกินได้
ไหนกินให้ดูหน่อยจ้ะกินได้จริงอ่ะ เฮ้ย
มาละขี้นกแล้วน่ะมา
จะม้วนอย่าไป
มันไม่ใช
ละแล้วเนี่ย
่
ไอ้ตีแล้วมึงไปหยิบมาทำไม่
ไอ้นี มันตำลึง
เอามาเล่นหยิบมาเล่น
ยอดมันยังกินได
โอ้ย
ลืมไปว่าเป็นขอ้งกินนี่หว่า
กินแล้ว
เออยอดมันก็กินได้ไม่ใช่ว่ายอดมันกินไม่ได้
เนี่ยไอตีเอาหายกินอีกแล้วน่ะ
อันนี้ต้องยอดมันนะตี
เนี่ยย้อน เนี่ย
เออน่ะยอดมันต้องต้ม
เดี๋ยวจะมันกิน
หัวฟัน มึงจะทำลายจิตใจกูขนาดนั้นเชียวเหรอ
โอ้
นี่มันคืออะไรรู้ไหมนี่คอมมิวนิสต์นะเนี่ย
เออ
เดี๋ยวมันจะท่วมผักกู
ไม่ใช่ยาคาเหรอ
ยาคอมมิวนิสต์ใช่ไหม
ใช่
ไอ้นี่บอกยาคาใช่ไหม
โคตรพ่อโคตรแม่มึง ยาคากูว่าคอมมิวนิสต์ ว่ายาคา
แต่มวลสรุปแล้วเราอยู่แก๊งเดียวกันไหมเนี่ย
ไม่ออก
โอเคเพราะว่าถ้าอยู่แก๊งเราจะมีความสุขกันตลอดชีวิต
ใช่
ใครมา เอาบีบวิ่งเอา
โอ้ ตัดเพาะเลยเว้ย ไอ้เดี๋ยวก่อนนี่กูจะอันนี้ออก
เอาแล้วจะมาจับแต่ใกล้ๆตีน
นี่
ย่าอะไรนะคอมมิวนิสต์
ตะมวนอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ใช่ 50
50แล้วได้แทงใครบ้างยัง
ไม่มีอะไรแทงดู
แล้วได้แทงใครยัง
กูยังไม่ได้แทงใครเลย
แทงมากี่คนแล้วตั้งแต่เกิดมาแทงใครบ้าง
แทงเมียเจ้าของเลยเนาะ
หรือเมีย
เข้าปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยแล้ว ลองกัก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 
คนอื่นนะ
ไม่เคย
เอ้าทำไมไม่ลอง
ไปลองกับใครล่ะ
ชอบใครก็ลงกับคนนั้นแหละ
เออ
ถูกไหมล่ะ
ใช่
แล้วผัวก็จะยิงเอาไหมล่ะ
ยิงเราก็แอบไปที
ตู้เสื้อผ้านะ
แล้วจะให้เขารู้ทำไม
เพราะผัวเขาไม่ได้หักคาไว้
ใช่
ถูกไหมล่ะเราเอาได้ ป่ะพรุ่งนี้ หาเมียคนอื่น ชาวบ้านเราแวกนี้ เอาไหมเนี่ย
มีเวลาจะไปว่ะ
ไปด้วยกัน
กูจะพาไปไหน
ไปหาเอาเมียคนอื่น
นะ เฮ้ยใช่เหรอ
ฟังไหมเนี่ย
ฟังว่ามา จะได้ตอบโอ้ย
ก็ผมพูดไปแล้ว
ที่นี่ เนี่ยชมกูยังไม่งามเลย
ตะมวนเป็นเกษตรกรเหรอ
เออกูปลูกของกูเองกูต้องทำกูเอง
ตะมวนผมถามหน่อยโตมาอยากทำอะไร
ฮะ
โตมาอยากทำอะไร
นี่กู60แล้ว โตเต็มที่แล้วเต็มวัยแล้วมีลูกตั้ง4 คนแล้ว
ลอกคราบแล้ว
เออลอกคาบแล้ว
ตะมวนชอบฟังเพลงอะไรเลยแบบผัวฉันหาย
กูยังมีเป็นอีก
เออผัวฉันหายเหลือแต่ไฟแช็กก็ชอบ
เหลือแต่ไฟแช็ก
เมื่อวานไปดูคนอาบน้ำนะเห็นนะ
แม่งกระจุมอกเนาะ
เออนมใหญ่นะ
รู้ใหญ่ ถ้ากูดูดกัญชาเหมือนแต่ก่อนมึงไหมกูจะหัวเราะแม่งเลยแหละนี่กูไม่ได้ดู
อืม
ตอนเมียนั่น
มา
อาบน้ำแบบเนี้ยถูกูดูกัญชามาบองเดียวทีเดียวเองกูเห็นเขาอาบน้ำถูกูก็อยากขำมันถูอะไรกันนะกันหนาวะเวลา
สะอาดไง
ก็ถู โต๊ะใหญ่
แล้วตะมวนได้ไปจกเขาไหมล่ะ
โต๊ะแล้ว
จกบ่อยไหม
จกตอนนั้นแล้ว
ร้องอากอากอากเลยเหรอ
ที่แรกลองอยู่ไปมาไปมาไม่ลองแล้ว
ทำไมอ่ะ
เพราะอะไร
เขาที่แรกเปิดพุงเขาอ่ะ ลองอยู่
คบกันมากี่ปีแล้วเป็นแฟนกันมากี่ปีแล้ว
คบกันแค่ปีเดียว
อ้าวตอนอายุเท่าไหร่
เขาแม่เขาแค่อายุ 15น้ำมนต์21เขา15
ฮะ เมื่อกี่ปีที่แล้ว30กว่า แล้วไปทำอะไรเด็ก
ก็มันอยากล่อนี่ เอาอยู่แล้วกูนี่ยันกูเหมือนกันเลย สวยนะ
อ๋อ15นะ
อายุ 15ตอนนั้นไม่มี
ไม่ติดคุกเหรอ ไม่มีกฎหมายแต่ตอนนี้มีกฎหมายนี่ถ่ายคลิปด้วยกูแจ้ง
ดูนี้ แจ้งความไปแจ้งสิเขาเท่าแล้วนะลองดูเถอะ
ไม่เขาก็ย้อนคดีได้
ไม่กล้าดอก
ผมกล้า
มึงจะทำลายจิตใจกูขนาดนั้นใช่เหรอ
แล้วบอลไปทำอีท่าไหนมีลูก
ท่าอะไรมั่ง
ค่าธรรมดานี่แหละ
เบสิกเหรอ
พื้นฐานทั่วไป ตามสไตล์ไหม
ไอ้คนโตได้8 เดือน
อ่า
เดินนี่ไอ้คนที่ท้องใหญ่นี่ไอ้ที่ไม่สบายน่ะ
อ่า อ่า
เดินได้8 เดือนท้องแล้วหน่อยๆอย่างนั้นน่ะ ท้องอีหนูผู้หญิงน่ะ
เพราะตะมวนทำอะไรไว้
โอ้ฉะแล้วเนาะ
หนักเลยจัดหนักเลยตอนอยู่จังหวัดอะไร
นี่นั่งรองบุรีรัมย์นู่น
อ๋ออยู่บุรีรัมย์
น้องเกีย
นึกว่าล่อกันที่น้ำตก นางรองอ่ะ
ใครจะเคยไปรอที่น้ำตก แต่ก่อนเคยมีน้ำตกน้ำเตะที่ไหน
มีแต่น้ำอะไร
มีแต่น้ำโขง
แล้วก็
น้ำสะ
เมื่อก่อนตะมวนก็สุดเหนือนี่
หน้าตากูดีสาวๆตึมเลย
เอาดีมีรูปไหมอยากเห็นรูปตอนหนุ่มๆอ่ะ
ตอนนั้นมีรูปมีภาพอะไรถ่ายโทรศัพท์เครื่องหนึ่งมีใช้มีแต่วิทยุธานินฟังเพลงไอ้อะไรลูกทุ่งนะ
เพลงอะไรที่ชอบฟัง
เพลงแตะก่อนนี้พวกสายยัน
เตางอย
ยอดรัก ไวยพจน์ใคร
ไวไฟ
แต่ไม่ใช่
ไวเล่า
ไฟ
ตะมวนของกิ่งนี้ได้ไหมจะไปทำ
มึงอย่าไปขยับ
หนังสติ๊ก
กำลังขึ้น
ไปทำหนังสติ๊กเนี่ย
มึงเสียยังจะมึงต้องเอาไปนะมันกำลังขึ้นไม่ได้
ตะมวนไปสักใต้ตาทำไม สมัยนั้นนะชอบเหรอ
ครับ
ชอบรอยสัก สักตอนอยู่ไหน
อยู่โคราช
ผมก็สักเล่นกันกับเพื่อนๆไอ้ต้า
ไอ้ต้า
คือลองเข็มอะ
ขอบตาด้วยเหรอ สักตอนนี้ได้ไหม
กูสักเป็นที่ไหนอ่ะ
ไม่ก็สักให้เป็นร้านสักกับผมพาไป
โอ้ยมึงอยู่โคราชมึงต้องเสียละมันไปไกลขนาดนั้นห้รอก
โอ ยช่างแถวนี้ก็มีพอคุณ
เขาก็มีอยู่สักนะ
ไปไหมล่ะ
กูจะเพิ่มอีกนะเนี่ย
เอาดี
เพิ่มอีกนิดหนึ่งพอ
ตรงไหนสักตรงไหนหำ
ขอบตาหาม เออหำกูยังไม่ได้สัก
สั่งไหม
สักไปตรงดากนี่
เอาดี ไหน ว่าตัวอะไรเนี่ย ตะมวน
ไหนดูหน่อย
ไหนตัวอะไรเนี่ยตะมวน ตอบผมทีดิมาผสมพันธุ์กับอะไรตัวเนี่ย
แรง
ตัวอะไรแรงเหรอ
สักแรง
ตรงดากตรงนี้
แล้วเวลาของขึ้นแล้วเป็นไง
ของขึ้นเวลามันขึ้นดำจอบอยู่แล้ว เดี๋ยวนี้น้อยลงว่ะ
หมายถึงอะไรเนี่ย
เหมือนขำแล้วน่ะ
อุดำจอบนี่เลยเหรอยาวเท่านี้เลยเหรอ
เดี๋ยวกูจะบอก
คนหรือม้าเนี่ย
7:30อ่ะเนี่ย
โกหกหมู
เอาแตะก่อนเดี๋ยวนี้ไม่รู้มันเท่าไหร่แล้วกูยังไม่เคยวัด
นี่ซัมนี่
นกเขาไม่ขัน
อยากกูเยี่ยวกูนั่งเยี่ยวยังลุกมีแสง
นั่งเยี่ยมรถสายตีน
ไม่มันธรรมดาของโลกอะเนาะคนเราอะ เดี๋ยวพวกผมก็แก่
ไอ้ลูกชายเขาเล็ก
เดี๋ยวตะมวนก็กลับมาเด็ก
ลูกชายเขาเล็กเขาว่า ทำไมพ่อนั่งเยี่ยว
อยากเป็นผู้หญิง
กูนั่งเยี่ยวกูเยี่ยวอะไรมีใครเห็นกูนั่งเยี่ยวแต่กูไม่เคยเยี่ยวในห้องน้ำนะกูไม่เยี่ยวข้างนอกเที่ยงคืนกูเจ็บเยี่ยวกูลุกมาเยี่ยว กูไม่เคยเข้าห้องน้ำหรอก
เอางี้แล้วสรุปเราจะไม่ทะเลาะกันใช่ไหม
เออไม่ทะเลาะแล้วเลิกทะเลาะ
นึกว่าจะทะเลาะกันถ้าทะเลาะกันก็หัวจะไปเลย
เอาไปตากแล้วสูบ
ยายเขาเก็บมาเช้านี่ผักขม
อ้าว ผมอุตส่าห์เก็บมาให้นะนี่
มาเคลียร์แค่นี้พอนะ โอเคโอเค ไว้เจอกันนะ วันไหนดี
นี่กู
เย็นนี้สักหน่อยไหม
ก็เลิกแล้วเนี่ยกูพอแล้วเลยอีก
พอแล้วจะไปไหนต่อจะมอนจะไปไหน
3 แถวเอง เงินที่ไหนลอยเล็กก่อนไม่มีตังค์
เออไว้ก่อนไม่ต้องกินหรอกวันเนี้ย
มอน
ฮะ
ส้มจี๊ด
โอ้ไอ้นี่ไอ้มะละ
อันนี้กินได้ไหม
ได้
ได้
แต่สีแม่งสวยจริงดูดิ
ไหนดูดิ
เหมือนของเล่นเลย มานี่
ตะมวนผลปีศาจ
เรื่องเก็บลูกนี้ไว้เอาลูกนี้ไป ลูกนั้นมันสวย พี่อาม
โยนมากที่ได้เตะกลับ โอ้วะ
เอาเล่นกันจนต่อยจริง
เฮ้ยกล้วยกูนะ ว้า
เก่งเนี่ย
เยสแรดแรด <laughs> ตัวละครใน ROV
โอ้โหล่วงนะเนี่ยจังหวะเนี่ย ล่วงนะล่วงล่วงล่วง มา
หาแล้วหา
อุ้ยตะมวนพังเลย
ก็พังอยู่ พังพังอยู่